อยู่ที่วัดไทยอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย บรรยากาศแม่น้ำโขง วิหารมหานาคราช หลวงพ่อใหญ่วัดไทย ภายในถ้ำจำลอง ในท้องพญานาค ลักษณะภายใน ก็จะประดับตกแต่งด้วย อัญมณีต่างๆ มีสีที่แตกต่างกัน ประวัติ พญานาค ส่วนนี้ก็จะเป็น พญาศรีสุโธ พญาศรีสุโธเป็นพญานาคครองเมือง หนองกระแส
ไม่สวยมากเลย
มุจรินนาคราช คือ ถ้ำแห่งนี้ก็จำลองนะไม่ใช่ถ้ำจริงๆ จำลอง
เออมันไปเรียนรู้นั่นแหละ
ซึ่งมีลักษณะที่สวยงาม
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เหล็กไหลนาคราชนะ
ลงมือสิ ถ้ามันลองพนันลงมือขอเพื่อปลอดภัย
พระพุทธเจ้าน้อย อันนี้ก็ เป็นพญาการนาค ในช่วงที่พระพุทธเจ้าหลังจากที่เสวย
บ้านเลย
ข้าวมัทุปายาต จำนวน สี่สิบเก้า ก้อนก็ได้ นำถาดทองคำ
เออ
มา อธิษฐานนะว่าถ้าจะได้สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดขอให้ถาดทองคำนั้นลอยทวนกระแสน้ำก็ปรากฏว่าถาดทองคำ ก็ได้ลอยทวนกระแสน้ำ แล้วก็จมสู่นาคพิภพ ของพญาการนาคนี่
แนวขวางอยู่แนวขวาง เออ
ส่วนนี้ก็จะเป็น สมบัติพญานาค แก้วพญานาค
เอกันทัศ สอน
ภายใน ถ้ำนาคราช
ถ่ายถ่ายดิถ่ายดิอะไรจะโอสอนนี่คือถ้ำพญานาค
มีสมบัติอะไรบ้าง มีเพชรนิลจินดาสารพัด สีทองพันธการ มี สารพัดเลย บรรยากาศภายในถ้ำนาคราชซึ่งจำลองนะ ในท้องพญานาคราช จะเป็นลักษณะนี้ ท่านใดที่อยากจะมา ดูมาชมก็มาได้ที่อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ก็จะมี สิ่งต่างๆมากมายที่อยู่ภายในถ้ำ ให้ดูให้ชม ก็จะมีกิจกรรม พระพัน เป็นในลักษณะต่างๆเป็นพระอุปคุต มหาเถระ ซึ่งท่านจะเด่นด้านปราบมาร เวลามี งานบุญพเวท ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็จะ อัญเชิญพระอุปคุตมาป้องกันภัย พระอุปคุต เถระองค์สำคัญ